ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยความงาม สาวๆ หลายๆ คนคงอยากผิวสวยและหุ่นดีกันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นวันนี้ทางบริษัท Perfect Life จึงเดินทางมาถึงจังหวัดสระบุรี เพื่อตามหาร้านค้าที่คอยดูแลเรื่องความสวยความงามของผู้หญิง และเป็นที่รู้กันค่ะว่า ถ้าพูดถึงร้านที่เอาใจใส่เรื่องต่างๆของผู้หญิง ก็ต้องร้านของพี่สี่ร้าน Healthy Spa and Decor นั่นเองค่ะ
พี่ศรีนะคะจากร้าน Healthy Spa ค่ะเราขอแนะนำสถานที่ใหม่ด้วยนะคะเป็นสาขาที่เปิดใหม่ล่าสุดนะคะอยู่ที่ถนนเทศบาลแปดริมทางรถไฟติดกับร้านเสื้อผ้ากิกไรค่ะติดกับร้านชัยรัตน์แอร์ ก็ได้ทานเองเรามีผลิตภัณฑ์ให้ดูด้วยว่าพี่ศรีทานเองด้วยแกะออกมานะคะ ที่ชอบที่สุดเพราะว่าเขาแยกแพ็คไข่ แต่ละแผงไปนะคะและที่สำคัญที่สุดทำไมถึงชอบมากแต่ละเม็ดเนี่ยก็คือจะเป็นแท็บเล็ตแท็บเล็ตคนจะรู้ว่าราคาจะสูงมากลูกค้าที่เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาพี่จะต้อนรับลูกค้าที่เป็นกลุ่ม ที่เป็นต่างประเทศก็มีอย่างที่ล่าสุดเลยที่ซื้อกันหลายๆกล่องมากก็จะเป็นลูกค้าที่มาจาก ฟิลิปปินส์แล้วมาเป็นอาจารย์สอนไม่ไกลจากเราเท่าไหร่เขารู้ว่าเม็ดแท็บเล็ตเนี่ยเขาเห็นแล้วก็ใช่เลยไม่ต้องอธิบายมากแล้วก็ดูส่วนผสมแล้วที่ดีที่สุด เขาบอกเป็นแท็บเล็ตเนี่ยทานไปแล้วจะไม่สะสมถ้าถามบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราแพงไหมไม่แพงเปรียบเทียบเรื่องคุณภาพนะคะคุ้มมากค่ะเพราะว่าทานไปแล้วจริงๆก็ได้ผลอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตัวผิวขาวค่ะน่าจะขายดีที่สุดเพราะทานแล้วได้ผลจริงๆเริ่มกินนะคะหลังเวลาจากเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยนะคะจะทราบเลยว่าผิวพอเราอาบเนี่ยมันจะลื่นนอกจากนั้นก็ค่อยๆปรับปรับไปเรื่อยๆนะคะจะขาวกระจ่างใสไม่ขาวแบบว่าสุขภาพดีผิวจะออกชมพูเลยค่ะแต่ถ้าใครมีผิวที่คล้ำกว่าพี่สีหน่อยก็อาจจะผ่านไปสักประมาณสิบวันแต่รับรองว่าหนึ่งกล่องเนี่ยเห็นผลชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยทานมาค่ะส่วนใหญ่แล้วคนก็จะเข้ามาต้องการผิวพรรณนะคะรูปร่างผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วมีคุณภาพทานไปแล้วไม่มีผลตกค้างแล้วไม่ต้องเกิดอันตรายต่างๆตัวนี้เราบอกว่าถ้านั้นบริษัทเขาไม่สามารถที่มารับรองการันตีได้วงเงินถึงสิบล้านบาทนั่นคือเป็นการการันตีที่แน่นอนอยู่แล้วค่ะคนที่สระบุรีนะคะตัวนี้เลยค่ะชอบทานนะคะคูต้าพัทคิวเทนพัท เอ แอล เอ หรืออัลฟาไลโพปิกครบถ้วนทุกอย่างที่อยู่ในตัวนี้ทำให้ผิวขาวแล้วลดริ้วรอยแบบนี้นะคะเลขห้าแล้วไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคือทานไปหลังเจ็ดวันแล้วนะคะเราจะรู้ถึงความแตกต่างและผิวเรียบแล้วเนียนยิ่งขึ้นค่ะหนึ่งกล่องรับรองค่ะว่าเห็นผลชัดเจนที่สุดเลยค่ะเราจะมีร้านนะคะตอนนี้สี่สาขานะคะที่ชั้นหนึ่งที่ห้างบิ๊กซีทวีกิจคอมเพล็กซ์และชั้นสามแล้วก็ร้านที่นี่ก็คือเยื้องบขส จังหวัดสระบุรีที่นี่มีที่จอดรถก็คือถนนเทศบาลแปดริมทางรถไฟนะคะติดกับร้านกิกไลท์กับ ชัยรัตน์แอร์ค่ะ
นับว่าเป็นพี่สาวที่เข้าใจเรื่องความสวยความงาม แถมคอยดูแลและคอยมอบสิ่งดีๆให้แก่ลูกค้าที่เข้ามารับคำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าสิ่งไหนไม่มั่นใจว่าดีจริง พี่สิไม่มีทางแนะนำลูกค้าอย่างแน่นอน ทั้งสวยและใส่ใจลูกค้าขนาดนี้ ทางบริษัท Perfect Life ใจดีมีของมาแจกให้กับพี่สิเจ้าของร้าน Healthy Spa and Decor จังหวัดสระบุรี แต่ที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่ดูรายการแล้วบอกพี่สิ พี่สิจะลดราคาผลิตภัณฑ์ของ Perfect Life จากซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทางร้านลดให้อีก หนึ่งร้อย บาททันที เรียกว่าลดแล้วลดอีกแค่ภายในอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ